บุกกลางดึกทำพิธีขอเลขแม่ตะเคียน เห็นบอกว่ามีการหยดน้ำตาเทียน แล้วก็ตีเลขได้ตั้งสามตัวตรงเลยนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมา
ชีวิตดีๆ เริ่มต้นที่จาน ซี พี เลี้ยงหมูไก่ด้วยอาหารสูตรเสริมโปรไบโอติก เลี้ยงดูอย่างดีตามธรรมชาติให้หมูไก่สุขภาพดี ไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดงและฮอร์โมน ผ่านการตรวจยาปฏิชีวนะ เราอยากเห็นคนไทยมีชีวิตที่ดี
เช้าสดชื่น พร้อมลุย คันอีกแล้ว
สาเหตุเกิดจากรังแคต้อง Head and Shoulders สยบรังแคและความคัน หายคัน ความห่างก็หายไป Head and Shoulders มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
คว้าเป๊ปซี่ที่ชอบ แล้วซ่ากันเลย อร่อยซ่าเต็มที่เป๊ปซี่ไหนก็ซ่าได้ในแบบที่ชอบ ใหม่เป๊ปซี่แม็กซ์หอมซ่ากลิ่นสตรอเบอรี่ต้องลอง
เฮโมวิตโก
มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด เฮโมวิตโก ยาบำรุงร่างกายกล่องสีทองวันละเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
วอร์มเสียงให้พร้อม Lazada หกสิบหก Super Battle Show ร้องจบเราแจก พบกับเราซูเปอร์สตาร์ถ้าร้องจบได้ Lazada แจกจริง หก มิถุนายนนี้ หกโมงเย็นทาง LazLive บนแอป Lazada
ตอนใหม่ไม่หมดหนี้นักร้องนำโชคทั่วไทย จะช่วยให้คนไทยผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน แค่ฟังเพลงจากนักร้องนำโชค
ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้ หลอกน้ำตาร่วงริน
ไอเห็นทุกวิธีทาง
และตอบคำถามให้ถูกต้องรับเงินรางวัลไปต่อสู้กับวิกฤตชีวิตทันที
อักษรตัวที่ สามสิบเจ็ด ของเพลงคืออักษรอะไรน้ำทำปากบทเรียนราคาแพงหมายถึงเรื่องใดความรักขอค่าไฟ
โอ้ยยากเปลี่ยนคำถามเหรอ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
และคำตอบถูกต้อง ได้ตั้งหนึ่งหมื่นกระโดดหัวโขก
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หกโมงเย็น
ครีมเทียม Coffee Dreamy มันเข้มข้นถึงใจ ปัญหาเรื่องคันและรังแคมีสาเหตุจากเชื้อรา ใช้แชมพูยาไนโซรัลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีมาว่ากันที่